Good morning ค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับ English Online ประถมโฟ by ครูพี่เจลและครูพี่ครีมแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เรามาเรียนเรื่องอะไรกันนั้น มาดูกันเลยค่ะ Like และ likes ซึ่งสองคำนี้มีความหมายแปลว่าชอบนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนั้น เราจะต้องมาทบทวนประธานในภาษาอังกฤษกันก่อนค่ะ นักเรียนจำประธานในภาษาอังกฤษได้ไหมคะ ประธานเอกพจน์มีดังนี้ค่ะ He she แล้วก็ it ค่ะ เขา หล่อน แล้วก็มันนั่นเองค่ะ และประธานตัวที่สองคือ ประธานพหูพจน์ ซึ่งมีดังนี้ค่ะ I you we แล้วก็ they ค่ะ แปลว่า ฉัน คุณ พวกเรา และพวกเขา Like หรือ likes มีความหมายว่าชอบเหมือนกันค่ะ โดย like ที่ไม่เติม s จะใช้กับประธานพหูพจน์ นั่นคือ I you we they ส่วน likes ที่เติม s จะใช้กับประธานเอกพจน์ นั่นคือ he she และ it ค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคของ like และ likes กันค่ะ She likes cooking. หล่อนชอบทำอาหาร ให้นักเรียนสังเกตคำว่า like ค่ะ ประธานเป็นเอกพจน์ ดังนั้น like จะต้องเติม s นั่นเองค่ะ I like to eat pizza. ฉันชอบกินพิซซ่า คำว่า like นะคะ ไม่เติม s เพราะประธานเป็น I ซึ่ง I เป็นประธานพหูพจน์ ไม่ต้องเติม s ในคำกริยานั่นเองค่ะ He likes a motorcycle. เขาชอบรถมอเตอร์ไซค์ คำว่า like มี s เพราะ เพราะประธานคือ he ประธานเป็นเอกพจน์ คำว่า like ก็เลยเติม s นั่นเองค่ะ They like puppies. พวกเขาชอบลูกสุนัข คำว่า like ไม่มี s เพราะ they เป็นประธานพหูพจน์นั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้บทเรียนก็มีเพียงเท่านี้ และกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย